นะครับ หมอชัยเวช คนนี้ผอ.ดูแลแม่ผมจนลมหายใจสุดท้าย นะครับ คณะแพทย์พยาบาลที่โรงพยาบาล นะครับ ดูแลเป็นอย่างดีนะครับ ให้แม่ไปอย่างสงบ นะครับ และทุกท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ทั้งเป็น มิตรสหายของแม่ผมนะครับ และเพื่อนๆของ เอ่อพี่น้องผมนะฮะ และหลานผมนะครับ แล้วก็ ทุกท่านนะฮะ หลายท่านมาจากที่ไกลจากกรุงเทพนะครับ วันนี้ขอบคุณเป็นอย่างสูงอย่างมากนะครับ ที่อุตส่าห์มา ร่วมงานรดน้ำศพนะครับ แล้วก็วันนี้ก็ค่อนข้าง ขลุกขลักหน่อยนะครับ เพราะว่าวัดร่องขุ่นของเราเป็นงานแรกที่จัดที่นี่นะฮะ เราก็เลยติดขัดหน่อยนะฮะ ยังไม่เรียบร้อยดี ทั้งที่เตรียมการมานานนะครับ ผมนั้นเตรียมการให้กับแม่ ตั้งแต่แม่เข้าโรงพยาบาลนะ ก็เตรียมการ ดังนั้นก็จะเห็นว่าหลายอย่างที่นี่ ก็จะเรียบร้อยนะ ก่อนที่แม่จะตายด้วยซ้ำไปนะครับ ก็คุยกันเป็นเรียบร้อย นะครับ ทุกอย่างแม่เป็นคนเลือกหมดนะ ผมเตรียมทั้งโต๊ะใหม่นะ เก้าอี้ใหม่นะ ห้องเย็นใหม่ให้แม่นะ ทุกอย่างนะ แล้วก็เมนก็เสร็จเรียบร้อยนะ ตอนนี้คุมอยู่ นะ อยู่ที่ โรงเก็บ ศาลา ปราสาทนะฮะ ปราสาท ปราสาทเสร็จแล้ว เมนใหม่ก็เสร็จแล้วนะครับ ก็เราก็จะไปเผาแม่ที่เมนใหม่ นะครับ ผมได้เตรียมเมนใหม่มาเป็นเวลาสามปี เพื่อจะเผาแม่นะครับ คิวที่แล้วก็คิดว่าแม่จะตายแล้วจะได้เป็นนางเอก ประจำ เมนใหม่ ปรากฏแม่รอดปาฏิหาริย์ ผมกับหมอชัยเวชยังตกใจ เราคิดว่าแม่จะตายภายในสามวัน ผมก็บอกท่านเจ้าวาดท่านนั่งอยู่ข้างบนนะ พระอันดับที่สาม ที่สี่นะ ท่านสันไซน้อย ผมไปสร้างเมนที่สันไซน้อย ก็เสร็จเรียบร้อย ก็คิดว่าจะเผาแม่เป็นคนแรก ให้แม่เป็นหัวหน้าผีหน่อย ก็ปรากฏว่าแม่ไม่อยากเป็นนะ แม่ก็เลยลุกจากโรงพยาบาลกลับบ้าน ก็ไป เที่ยวงานบอลลูน นะของเบียร์สิงห์ด้วย แม่ไปเที่ยวงานบอลลูนเบียร์สิงห์ แม่ไปกินลู่ลำ โอ้โห ซัดอาหารเมืองพื้นเมืองเต็มที่ นะ ไปเที่ยวทุกที่ทุกทิศทุกทางนะครับ แบบกระเสาะกระแสะก็ยังไป แล้วก็ให้มิตรสหาย นะ ทุกองค์กรที่ท่านเคย ไปร่วมงาน ก็ไปเยี่ยมกันเต็มไปหมด นะ ที่บ้านก็เฮฮากันถ่ายรูปกัน นะครับ แม่ก็มีความสุขมาก แล้วก็เข้าโรงพยาบาลอีกครั้งหนึ่ง เพราะแม่อยากจะหนีการเป็น หัวหน้าผี ก็เลยตอนนี้ก็เลยมีหัวหน้าผีแทนแม่ไป หลังจากแม่ออกจากโรงพยาบาลก็ มีผู้สูงอายุอายุ เก้าสิบสอง ปีเสียชีวิต เข้าไปเป็นหัวหน้าผีแทนแม่ผม แม่ผมก็เลยชอบใจก็เป็นรองประธานหัวหน้าผีไป ดังนั้นแม่ก็เลยสบายหน่อย นะฮะไม่ต้องรับภาระอะไรมากมาย นะแล้วก็ เอาไว้วันสุดท้ายนะผมจะพูดให้ ทุกท่านท่านผู้มีเกียรติทุกท่านฟังเพราะผมจะบรรยายธรรม นะเรื่องความตายนะในคืนสุดท้ายหลังจากที่เรา กราบนิมนต์พระเดชพระคุณพระคุณเจ้าท่านเจ้าคณะอำเภอเทศ เป็นภาษาเมือง ดังนั้นก็จะอาจจะ พูดธรรมเป็นภาษาพื้นเมืองเสร็จเรียบร้อยผมก็จะบรรยายธรรมเรื่อง ความตาย นะก็จะเล่าให้ทุกท่านฟังไม่งั้นเดี๋ยวผมเล่าคืนนี้ก็หมดสนุกในวันนั้น นะก็เลยคิดกันว่าไม่เอาสับรางดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวสอง โอ้โห สองแบบนะพระสงฆ์กับฆราวาส ฆราวาสก็พูดยาวอยู่แล้วนะพระสงฆ์ก็พูดยาวอยู่แล้ว ดังนั้นก็เที่ยงคืนก็กะว่า นะก็เลยเอาละหลบกันหน่อยนะก็เป็น นะพระอาจารย์วอก็เลยมา ในวันที่ เท่าไหร่เก้า วันที่เก้านะวันที่เก้า ดังนั้นก็ขอฝาก นะพี่น้องทุกท่านนะได้ฝากบอกไปว่าพระอาจารย์วอจะมาวันที่เก้ามาฟังเทศน์ ที่สุดยอดของพระที่ดีที่สุดนะพระนักเทศน์ที่ดีที่สุดแล้ว ก็มาฟังนะครับ แล้วก็ท่านอย่าลืมมาฟัง ความตายจากผมในวันที่สิบนะผมจะพูดให้ท่านฟังแล้วท่านก็จะอยากตายมากๆนะครับดังนั้นก็ ท่านก็จะพอใจกับความตายของท่านมากเหมือนแม่ผม นะแม่ผมนั้นมีความสุขมากโอ้ กูหูจี้กูตายกูเหี่ยวไปเหมือนแล้วเบ้อเฮ้ยปตโทสังโฆมันม้วน วันหนึ่ง พี่หวันนะ พี่หวันถวันดัชนี เขาเจอผมก่อนที่เขาจะตายเขาบอก ผมก็บอกว่าโอ้ไอ้หวัน ระวังนะเบาหวานก็หักเลียดนั่นก็หักเลียดนี่โอ้โลกเก้าก็หักเลียดโอ้อุ้ยเหยระวังอุ้ยจะตายนะ ฮ้องบาเหลิมขี้งูก็คนบะเกาเป็นว่าปอดตะ ม่วนเหมือนจะตาย ขี้งูก็บาเหลิมความตายนะมันพูด เจียไอ้ตะบ้าเหมือนตายกูเหี่ยวแล้วไอ้วัน ดังนั้นเนี่ยเปิ้นม่วนกันนะครับดังนั้นก็ ขอฝากนะฮะว่า วันที่สิบมาฟังผมพูดเรื่องความตายจะม่วนขนาดไหน อาจจะทำให้เราอยากตายกันนะ ดังนั้นก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ทุกท่านที่มาในวันนี้เราอาจจะขลุกขลักเราไม่ได้เตรียมการอะไรนะครับ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็กราบขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอให้ท่านกลับบ้านด้วยความสุขภาพปลอดภัย หลายท่านก็จากกรุงเทพก็จะกลับพรุ่งนี้เช้านะครับ ก็ขอบพระคุณพี่น้อง เพื่อนฝูง ลูกศิษย์ลูกหาที่มาจากกรุงเทพนะครับ ก็กราบขอบพระคุณพระคุณเจ้า ท่านพระอาจารย์วอตัวอุตสาห์มานะครับ แล้วก็ทุกรูปนะครับที่มาสวดในคืนนี้นะครับ แล้วก็ พระคุณเจ้าแม่นักเทศน์จากวัดพระสิงห์ของเขานี่ เปิ่นอู้ม่วนเปิ่นเทศม่วนนะครับ ขอบพระคุณนะครับ สาธุครับ